ห้าแสนห้าแสนห้าแสนหน่ออ่อนห้าแสนมาทำความดีบุรุบาสิกาแก้วสีห้าแสนคนดีที่โลกรอคอย
พลังสตรีมีความหมายเปลี่ยนโลกสดใสไม่ให้ร้อนเดินตามคำสอนขององค์พระรัตนตรัย มาทำความดีกันอีกครั้งลองชวนกันทำให้มากมายมาสร้างกระแสให้โลกได้เย็นและผ่อนคลายพระศาสนาต้องช่วยกันเป็นหน้าที่ของเธอและฉันโอกาสอีกครั้งพลังสตรีที่ยิ่งใหญ่ อุบาสิกาแก้วเท่านั้นช่วยตอบคำถามที่มากมายเธอคือความหวังเธอคือพลังเปลี่ยนโลกใส สันติภาพใช่ไหมอยากขอพลังสตรีได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมสมัครได้ไหมอุบาสิกาช่วยกันพิทักษ์พระศาสได้ไหมรวมใจ ไปด้วยกัน บวชนะอุบาสิกาได้ไหมตกลงใช่ไหมเพื่อโลกได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมช่วยได้ใช่ไหมให้โลกของเรานั้นดี ตะวันทำไปทุกที่ คุ้มครองโลกที่แสนดี
มันต้องทำหน้าที่เรารู้ว่าเราต้องทำหน้าที่นี้ทุกวันนะพี่ แล้วก็ เช้ามารู้หน้าที่ว่าต้องออกทุกวันนะพี่มันคิดอย่างอื่นไม่เป็นเรารู้ว่างานงานเราต้องมีต่อต่อต่อไปทุกทุกทุกวันนะจ๊ะ แล้วก็ใครพูดอะไรเราก็ไม่สนใจเราเราสนใจอย่างเดียวคือว่าต้องสมัครบวชกับเราเท่านั้น <laughs> ฝากฝากความรู้สึกฝากความรู้สึกที่คนที่ทำหน้าที่ตอนนี้ลูกพี่ทำให้เต็มที่เลยค่ะเพราะว่าบุญนี้เป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ห้าแสนคนนะพี่ แล้ว พี่ต้องทำให้เต็มที่เลยตอนนี้ของเราได้ร้อยกว่าคนแล้วค่ะที่มะขามทุดงค่ะสถานจันทบุระค่ะ ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะที่ให้เรามีหน้าที่ทำมีหน้าที่บวชหน้าที่ไปชวนคนค่ะภูมิใจมากและดีใจมากค่ะขอกราบอนุโมทนาบุญค่ะ
บวชนะอุบาสิกาได้ไหมตกลงใช่ไหมเพื่อโลกได้ไหมช่วยหน่อยได้ไหมช่วยได้ใช่ไหมให้โลกของเรานั้นดี ตะวันทำไปทุกที่
ทำให้ได้มีโอกาสได้ถือศีลนะครับฟังธรรมปฏิบัติกายปฏิบัติตนนะครับ
คุ้มครองโลกที่แสนดี
อยู่ในจารีตประเพณี ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัตินะครับ ก็ทำให้เกิด ประโยชน์กับท้องถิ่นของผม ดังนั้นในการบวชในครั้งนี้ ผมในนามของเทศบาลตำบลทรายขาว และก็ในนามของอำเภอสอยดาวนะครับก็ขอขอบคุณโครงการนะครับที่ได้ เอ่อมามีโอกาสนะครับให้ท้องถิ่นของผมได้ รับใช้ นะครับและก็ขอให้โครงการนี้จงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ในส่วนตัวของกับผมเองนะครับก็ยินดีที่จะ ให้บริการทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโฆษณาประชาสัมพันธ์ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของผมเองก็จะมีเสียงตามสายนะครับก็จะ ออกโฆษณาให้ทุกวันนะครับ
เรียนเชิญคุณผู้หญิง บวชอุบาสิกา สืบทอดพระศาสนาหน่ออ่อนต้นแบบคนดี มาเถิดคุณผู้หญิงมารวมพลังแห่งสตรี บวชอุบาสิกาแก้วกัน สมัครได้เลยวันนี้ อุบาสิกาในฝัน เปิดประตูสวรรค์ให้ไปสู่ครอบครัว มาอยู่ใจสักพักพักสักหน่อยเติมบุญใส่ตัว สมัครเป็นหนึ่งในนั้นมหัศจรรย์พลังสตรี
ที่ชวนคนได้มากขนาดนี้เพราะว่า เดี๋ยวนี้ทุกวัดของเราเหมือนแบบว่า กฎข้อบังคับมันมันแบบว่ามันหละหลวม แล้วการปฏิบัติธรรมของเราก็เหมือนแบบว่าตามใจฉัน ก็เลยอยากให้ไปศึกษาเหมือนเราว่าเรามาเริ่มต้นศึกษาวิชาศีลธรรมวิชาธรรมะใหม่ ให้ว่าให้มันถูกต้อง เอ่อได้หลักแนวทางที่ถูกต้องของเอ่อธรรมะของพระพุทธศาสนา เพื่อที่ตัวเราจะเป็นต้นแบบให้รุ่นลูกรุ่นหลานปฏิบัติตามเราบอกว่าเอออย่างนี้ถูกต้องแล้วนะเราทำแล้วเราจะได้บุญที่ถูกต้องได้บุญที่มหาศาลเพิ่มขึ้น ชีวิตของคนเรามันไม่แน่นอน เราถึงจะต้องรีบสร้างแล้วก็รีบทำก่อนที่เราจะหมดลมหายใจก่อนเออก็จะขอทำหน้าที่เป็น แม่ทัพให้บวรพระพุทธศาสนาสืบและมั่นคงต่อไปค่ะ
อุบาสิกาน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 า นานาอุบาสิกา นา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  อุบาสิกาธิดาแก้วหน้าอ่อนใส ผู้ใกล้พระรัตนตรัยอุบาสิกาแก้วนอนมารวมฝึกใจ ได้ศีลแปดเป็นอาภรณ์ไม่มีความทุกข์ความร้อนจึงได้มาเชิญชวนเธอ ต้องมาเรียนรู้เรื่องความจริงของชีวิตพุทธบริษัททั่วทิศรวมจิตหนึ่งเดียวทั่วลา ต้องเร่งเร็วพลันฝื ฟูพระศาสนา มาเป็นอุบาสิกาหน่อแก้วพระรัตนตรัย รีบชวน
พวกหนูนะคะก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ปกครองและทุกๆท่านที่สนใจนะคะ เข้าร่วมบวชในโครงการอุบาสิกาแก้วห้าแสนคนนะคะ เพื่อที่จะได้สืบสานวัฒนธรรมต่อไปค่ะ
พังใหญ่ใช่แล้ว อย่าพลาดบุญนี้กันนะ สารงานพระศาสนา อุบาสิกาแก้วบวชแสน ประวัติศาสตร์ตำนานเล่าขานกันไปทั่วแดน สรุปว่าฉันกับเธอ มาบวชแสนคนด้วยกัน รีบชวนผู้หญิงบวชกัน ทุกวัน เหมือนครั้งยุคพุทธกาลหวนคืนกลับมา อบรมตัวเองให้ดูดี มีความสุขใจ เป็นบุญใหญ่ติดตัวไปเลย พังใหญ่ใช่แล้ว อย่าพลาดบุญนี้กันนะ สารงานพระศาสนา อุบาสิกาแก้วบวชแสน ประวัติศาสตร์ตำนานเล่าขานกันไปทั่วแดน สรุปว่าฉันกับเธอ มาบวชแสนคนด้วยกัน อุบาสิกาบวชแสน เราจึงต้องร่วมมือกัน
เชิญแม่หญิงทั้งหลายบวชอุบาสิกา แก้วหน่ออ่อนนั่นนา ห้าแสนคนทั่วโลก
ในวันที่สิบหกเมษายนนี้ไง แล้วไปรับสไบแก้วหน่ออ่อนยี่สิบสองเมษา
แล้วมารวมรอพระ นี่เป็นครั้งสุดท้าย จุดประทีปมากมายเชิดชูพุทธธรรม
เชิญแม่หญิงทั้งหลาย บวชอุบาสิกา แก้วหน่ออ่อนนั้นนา แด่บิดามารดา
วีสตาก็มา วีไกวีคุณป้า วีอมวยอมา
บวชอุบาสิกาด้วยกัน พุทธศาสนา ยามเผชิญโพยภัย ทุกข์จะร้อนเพียงไหนได้อุบาสิกาเกื้อกูล
ครั้งพุทธกาลเหล่ามารยกทัพมาขัดขวางการตรัสรู้ธรรมของพระพุทธองค์ทวยเทพต่างพากันหนีไปสุดขอบจักรวาล พระองค์ทรงชี้นิ้วลงบนพระแม่ธรณีเพื่อเป็นพยาน น้ำที่เทลงบนแผ่นดินจากมหาทานบารมีนับภพนับชาติไม่ถ้วน ต่างไหลรวมเป็นมหานที พัดพากองทัพมารแตกพ่ายในที่สุด ครบรอบ สี่สิบ ปี วัดพระธรรมกาย ผู้มีบุญหญิงชายจะได้เรียนไว้ไปบูชา
ยี่สิบส เมษาหกสิบหกพอดี คุ้มครองโลกปีนี้ตะวันทำเรื่องรอง
Happy Birthday ครู ครูชื่อครูไม่ใหญ่ เชิญทั้งหญิงและชายร่วมถวายสังฆ